สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้ผมมาอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ DMZ นะครับ เป็นเซิร์ฟเวอร์แนว WarZ เช่นเคย ขอตาม YouTube ได้รับจากตรงนี้นะ แต่ผมรับไม่ได้วะ ลองบอกกัน เฮ้ย อ๋อ เน็ตรับได้นะครับ แต่เน็ตเน็ตแม่งกระโปกเกินไปนะครับ เน็ตผม อึ๊บ โอเค เล่นของตามดีกว่านะครับ เอ้ย เยส ของมาเสิร์ฟถึงที่ครับผม แน่นอนอยู่แล้ว โอเค เดี๋ยวเราจะไม่เล่นของตามละ เล่น Legend แล้วกันนะครับ อึ๊บ โอเค วันนี้ได้ ปืน นี่ครับ เซตก็จะประมาณนี้เลยนะครับ นี่ แบบนี้
ว้าว
แล้วก็ตรงนี้คือโลกเชส เข้ามา เราเป็นโดด โอเค ก็ซื้อกล่องไป แล้วเราก็มาวาง วางไม่ได้ก็ไปไกลหน่อย แล้วก็ไม่ได้อีกก็ไปไกลอีกหน่อย ตึ๊บ นี่วางได้แล้วก็ทับ พี จี นะครับ แล้วเอา โอ ซี เค ตามนี้นะครับ เอ้า โอ้ โอเค แล้วก็ ตีที่กล่องนะ ตามนั้นเลยครับ คือแอดมินแม่ง เดี๋ยวไปใหม่แล้วกัน เดี๋ยวทุกคนแม่งไม่เห็นภาพไง ดึงพอดีอีกอะฮัลโหล จอมันช่างได้จริง โอเค โอเคผมล็อกแล้วนะ แล้วก็เก็บของได้เลยนะครับ โอเคกลับสปากัน ก็กรุณาอย่าขยับนะครับเจ็ดไอ้สิบวิ ชิบโอเคมาบัก เอ็น โอ เอ็ม นะครับ เดี๋ยวมาดูช็อปก่อนซิมีอะไรบ้างอุ้ยเน็ต ping เหรอวะ ไม่น่า ping ได้นะ โอเค เย้เท่ว่ะ เอาทำอะไรกันนะแอดมินทำไมซื่อบื้อจังอะเฮ้ยเออด่าหน่อยแล้วกัน ทำไมไม่เห็นเตรียมของเลยนิ่งกิ๊กกันหมดเลยวันนี้มีอะไรเกิดขึ้น <laughs> โอเค เดี๋ยวไปดูตรงนี้ดิ กฎของเซิร์ฟเวอร์นะครับตรงนี้ ห้ามแจก ไอ พี ในนี้เออตอนนี้กดมาดูนะ กล่องสุ่มสองวอนะครับแล้วก็จะมีวาร์ป นี่
ว้าว
เฮ้ยเล่นเซตโกงเฮ้ยแอดมินแม่งเล่นเซตโกงว่ะเอาแต่เปรียบเด้อเหลี่ยมเตอะเด้อ เอาแต่เปรียบ market แล้วกัน market อืม มา ผมพร้อมบวก market มายิงดิฮัลโหลอยากเจอ market อะไรเงี้ยเด็กๆน้องๆหนูจัดให้พี่ทีหน่อยมาจึกจึกเฮ้ยมาดิชาติอุ้ย
ขอโทษด้วยนะครับพอดีว่าผมรอเกิน
อุ้ย โอเคมาแล้วนะครับ เหยื่อกูมาแล้วนะ มาดิ ผมย้ำให้คุณมาทำไมคุณไม่มา คนนี้ในคอมนะครับ โอ้โหเซิร์ฟปิง เอาดิ เอาดิ ไอ้หนุ่มมาดิ เออ
ก็มาดูแต่ไปหนึ่งไอ้โหล
นอนอยู่แล้ว นี่ก็มีกับผมบอกเลย เฮ้ย ไม่เก็บของ เอ้ยดีดายจังวะเฮ้ยเฮ้ย เอาเฮ้ยไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นะ มาดิ โอ้ แม่งสองว่ะ แม่งลุม โอเค โอเคเลยแม่งลุมฮัลโหล กูแตกเลยเออ
เจอลุมกูไปแล้วครับบ๊ายบายครับ
อืม ไม่อยากเล่นละ เราเล่นนะครับไปละเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ นี่ โดนลุมว่ะ สัตว์กูโดนลุมสองหนึ่ง